เขียนลายไม้สักง่ายๆด้วยสีลายไม้ Freehand เพียงสีเดียว สังเกตที่ชิ้นงานนะครับ ผมใช้แปรง เอ ที Indy เบอร์สามในการเขียนแล้วก็พู่กันเบอร์เล็กครับ โทนไม้จะเป็นไม้สักนะฮะสไตล์การเขียนนี้จะเป็นสไตล์ของพวกอาหรับ ที่เขาเรียกว่าสไตล์อาบังนะฮะ ใช้หลักการปัดสีเป็นส่วนมาก กรีดลายเข้าไปแล้วก็ปัดปัดนะฮะ เพื่อให้เกิดความสมจริงนะครับ เราจะใช้แปรงเบอร์ใหญ่น้อยมาก ส่วนมากใช้เบอร์เล็ก แล้วก็สร้างเทคนิคให้สมจริง สังเกตที่ชิ้นงานนะครับ ผมใช้สีลายไม้ Freehand แค่สีเดียวนะครับ คือสีน้ำตาลเข้มนะฮะ ส่วนรองพื้นนี่จะเป็นสีเหลืองครีมนะครับ ไม่ถึงกับเหลืองมาก ดูกันต่อยาวๆนะครับ การทำงาน ถ้าทำงานหน้างานจริงที่มีขนาดหน้างานใหญ่ก็ไม่ต้องละเอียดมากครับ